ถ้าต้องการให้จิตสะอาดไวๆจิตสะอาดมากๆก่อนภาวนาขบันดาญาโยมพุทธบริษัทหาทางตัดกังวลในร่างกายเสียก่อนแต่มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเรามันมาจากร่างกายตัวเดียวความหิวเป็นทุกข์เพราะเรามีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หิว ความหนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นท um, ุกข์ก <t Hayır> ็เพราะมีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายเราก็ไม่หนาวไม่ร้อนความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ก็เพราะเรามีร่างกายถ้าไม่มีร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีความปรารันนาไม่สมหมางเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายความตายเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายกรโรคความว่า ความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่ปรากวดกับเราก็คือมีร่างกายถ้าเราต้องการความสุขก็ต้องพยายามปฏิบัติตามคําแนะนํำของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พระชัยเป็นวิปัสนาญาณแต่ความจริงก็ใช่เปรสกุลผีว่านิจาวสังขาราแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุป,ปายะทรจะทธรรมนิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปอุป,ปัชิตวานิรุตชนติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเตสังบูปะสมงสุโข,ขการเข้าไปสงบกายนั่นเที่ยวเป็นสุขนั่นก็นหมายความถ้าเราต้องการความสุขจริงๆในพ้นจากความทุกข์ก็ต้องเป็นคนไม่มีร่างกายคนไม่มีร่างกายจะมีได้อย่างไงก็มีได้เฉพาะหนึ่งเราตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉทหัน โดยเพราะอย่างนี้อย่างยิ่งเวลานี้เราจะไม่ห่วงร่างกายร่างกายจะปวดจะเมื่อยเป็นรื่องเป็นธรรมดาของร่างกายร่างกายจะแก่เป็นธรรมดาของร่างกายทางด้านธรรมดาร่างกายจะป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาของร่างกายร่างกายจะตายเป็นธรรมดาของร่างกายในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแก่แก่ก็มีป่วยพันสุก็มีตายต่อจากนี้ไปเมื่อร่างกายนิสลายตัวไปไรเรา ต้องการจิจุดที่มีความสุขใหญ่มีความสุขอย่างเดียวไม่มีทุก็คือปณิธาน